หายก็หายละ
สวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วสั่ว Channel เนาะ วันนี้ก็มาเลาะยิงปลาเหมือนเดิมครับณ หมาย อ่างแสนต่อเนาะวันนี้ก็มากับทีมงานเหมือนกันครับไปทักทาย FC หน่อย เข้ามา
ครับน้องบัตรครับ
ฝากเนื้อฝากตัวก็
ผมฝากเนื้อฝากตัวครับมือใหม่ครับ
<laughs> คนมา
ครับน้องเบนครับ ก็วันนี้มือใหม่เนาะครับเนาะมาลอง
ต้องร้องพอ
พอปืนใหม่
มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นอยู่นี่หน่อย
<laughs> ก็ อาจจะเขินๆหน่อยนะครับเพราะว่าน้องใหม่เนาะน้องใหม่ ยังไม่เคยเข้ากล้องเนาะ ก็เดี๋ยวติดตามไปพร้อมๆกันครับว่าวันนี้ทางทีมงานเนาะจะได้ปลาไหมนะ แล้วก็ มีทีเด็ด มีลุ้นอะไรบ้างเนาะแล้วก็มี เรื่องราวสนุกสนานอะไรบ้างเนาะวันนี้เนาะก็ให้ติดตามไปพร้อมๆกันครับ ไปเลยครับป่ะ วันนี้ฝนฟ้าไม่ค่อยดีครับ มันจะมืดครึ้มหน่อยเนาะ ยังไม่มีแสงแดดนะครับตอนนี้ก็เวลา 8 โมงเช้าเนาะ ดูเหมือนน้ำมันจะขุ่นนิดๆอ่ะ แล้วก็แสงแดดก็ไม่มีนะครับวันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึง ทีมงานก็ตามมาแล้วครับน้องบาสกับน้องเบนซ์ ขึ้นเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้น อ่ะเราไป ห้างเดิมของเรา ที่ทำไว้เนาะ นะครับอยู่ตรงโน้นนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ใบมุมใบไม้ก็แห้งหมดแล้วนะครับ ร่มที่ได้ขึ้นไว้ บางแดดไม่เหลือละแห้งหมดละ ไปครับไปเดี๋ยวเราขึ้นห้างกัน ตอนนี้ไอ้ฝูงปลานิลก็เริ่มขยับเข้ามาใกล้แล้วครับ เนี่ยมันเลาะมาจากฝั่งนี้ครับพี่น้อง เนี่ยครับ ตรงนี้นะ มันเลาะมาจากฝั่งนี้ครับ มาเป็นฝูงอีกแล้วครับพี่น้อง ตรงนู้นก็มีครับ นี่นะครับ มาเป็นฝูงแต่มันจะอยู่ลึกนิดนึงนะครับ เหมือนคลิปก่อนแหละมันจะอยู่ ประมาณ ครึ่งศอกหรือว่าราว1 ศอกนะความลึกนะครับของลึกที่ปลาอยู่นะครับ นี่มันเป็นเงาแสงแบบนี้ครับ เงาแสงแบบนี้มันสะท้อนเข้าตานะครับดู มองไม่เห็นตัวปลาเนาะเดี๋ยวต้องใส่แว่นตาตัดแสงก่อน โดนไม่โดนลองดูดิ โดนไม่โดน เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้โห โดนตัวไม่ใหญ่ โอ้ย โอ้หัวเลยครับพี่น้อง อย่าหลุดนะมึง ตัวแรกอย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ เฮ้ยไม่ทะลุเว้ย มีความเสี่ยงที่จะหลุดนะเนี่ย เฮ้ยจะหลุดนะเว้ย เอ้ยหลุดนั่นว่าแล้ว นั่น หลุดจริงด้วย <laughs> โอ้ยอะไรวะ พูดไม่ทันขาดคำเลย นี่แหละผลของการขี้เกียจลงนะครับเนี่ย ดึงเอาเนี่ย หลุด นี่แหละตัวแรกหลุดเรียบร้อย เฮ้ยวันนี้เหนื่อยแน่ครับแบบนี้นี่ เอ้ยอะไรวะ มันไม่ทะลุนะครับน้องมันไม่ทะลุไอ้ลูกดอกเนาะมันเข้าแค่ประมาณเนี้ย นะครับ น่าจะติดประมาณไอ้นี่แหละ เงี้ยงนี่แหละ แล้วมันดึงไงครับดึงไปติดกับไอ้ต้นมายาลาบเนาะ ตรงแง่มายาลาบอะครับดึงก็น่าจะ ไอ้เนื้อน่าจะขาดครับ ตกไปละ เอาไม่เป็นไรครับลุ้นใหม่ เดี๋ยวเราจะ พักกินข้าวเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ ก็มี เพื่อนร่วมอาชีพหาปลาด้วยกันเนาะ ก็ มาทักทายกันครับ เขาก็มาใส่ตาข่ายเนาะเราก็มาซุ่มยิงปลา แบ่งกันหากินกันไปครับ เลิกก็ครับ <laughs> เพราะว่าวันก่อนหันเปิดลงอ่ะนะเพียงคอนะ เด็กน้อย อยากเข้ากล้องไหม ฮะ <laughs> ดูทำหน้าเขินดิ ฮะ เขินเอาอะไรเนี่ย <laughs> เจอเด็กน้อยครับพี่น้อง เขามาดักตะข่ายด้วยกันเนาะ กำลังน่ารักเลยครับเนี่ย ไปครับไป ครึ่งวันครับพี่น้องวันนี้ โอ้ยแห้ว ทีมงาน ดูหน้าตาก็รู้ครับเหมือนกันหมดละ แห้ว <laughs> นั่นกัน
ฝั่งต่ออย่างก้มป้า ให้ปลากระป๋องอันเดียวแต่
เข้าขนาดไหน นั่นน่ะเข้า
มา จวดจวด
นี่มีเหี้ยโจ
มาครับพี่น้องครับกินข้าว
ทำอย่างไร
มื้อเที่ยงครับปลากระป๋อง น้ำพริก <laughs> แล้วก็ผัดถั่วฝักยาวแล้วว่าผัดพริกแกงเนาะ ผัดพริกแกงใส่ หมู ถั่วฝักยาว เดี๋ยวก่อน
ใช่ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวช่วงบ่ายครับค่อยมาลุ้นกันเนาะ กินในป่าอะไรก็อร่อยครับ เริ่มโวกันแล้วครับเดี๋ยว จัดการก่อนนะหลังไมค์ก่อนครับ แล้วเจอกันตอนบ่าย
เป็นธรรมดา
วิธีการดักตะข่ายของพี่เขาเนาะ จะมาดูครับ นี่นะครับตะข่ายก็อยู่แนวนี้นะ เนี่ย ตามร่องนี้เลย แล้วพี่เขาอยู่ข้างบนนะครับ แบบใช้แบบ ไล่เอาครับเนี่ย ไล่ค่อยๆไล่ลงมานะไล่ลงมาให้มาติดตะข่ายครับเนี่ย โอ้ นู่นนู่น โอ้ยนู่นนู่นนู่นโอ้โดนแล้วโดนแล้ว แม่นว่ะ อุ้ย ตัวเยอะขนาดนู้น มันตาน้อยบัดติดแหละ โอ้ติดแล้วครับติดแล้วค่ะจะไปเอาเลยตัวใหญ่ขนาดนั้น มันจะรูดก้า โน่นนะครับพี่น้องอุ้ยปลาช่อน นี่นี่นี่โดนอีกแล้วครับพี่น้องเนี่ยตะข่ายเนี่ย โอ้แน่นอนกว่าครับพี่น้องแบบเนี้ย คือเขาใช้แบบ สองคนนะครับพี่น้องคือแบบเขาไล่แบบไล่ลงมาตั้งแต่ข้างบนเนาะบนนู่นนะ ไล่ลงมาเป็นหน้ากระดานเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ใช้ตาข่ายดักตรงนี้นะข้างหน้านี้นะครับแล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งก็คือ ด้านล่างนู่นเนาะ อีกชั้นหนึ่งนะครับสองชั้นนะ เมื่อกี้เห็นปลามาชนตาข่ายแล้วนะครับแต่ตอนนี้ ไม่รู้ว่ามันจะหลุดหรือเปล่าเนี่ย ติดแล้วติดอยู่ติดอยู่ เนี่ยครับไหลปลาหนามนี่นี่ไหนปลาหนามนี่นี่ โอ้ยตัวนั้นในช่อนตัวนั้นหลายโลเลยครับนะ โน่นนะกีนะ เอาครับเรามาลุ้นกันครับ โอ้ยนี่ละ น่าจะมายกตาข่ายเปล่า นะครับตอนนี้น้าเขาจะลงไป ดูตาข่ายแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่า จะได้สักกี่ตัวเนาะ ติดไก่เกี้ยมันดิ้นอยู่อะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเริ่มไปดูแล้ว ไอ้ปลานิลตัวนึง ก็รอลุ้นปลาช่อนตัวเมื่อกี้ครับตัวใหญ่เมื่อกี้ ไม่โดนครับ น่าจะหลุด เรียบร้อยเลย ไปเราก็ไปลุ้นของเราต่อ โอเคครับพี่น้องหลังจากที่เราซุ่มยิงปลาเนาะตั้งแต่ตอนเช้านะครับ มีโดนบ้างไม่โดนบ้างเนาะ ตัวที่โดนก็หลุดนะครับ
หันมันบิดจริงแล้วหันบิดที่เนินลงมาเนี่ย
หลุด แล้วก็หลังจากนั้นก็
ไป
เที่ยงก็
ว้าไปยิงให้มันเป็น
มี น้าๆเขามาใส่ตาข่ายเนาะปลาไม่ขึ้นเลยครับหลังจากนั้นนะปลาไม่ขึ้นเลย ไม่ได้ยิงเลยครับ ก็เลย
พึ่งเลย
วันนี้ทางนติก็แห้วเนาะ แห้ว ไม่รู้จะพูดยังไงวันนี้นะครับ ช่วงบ่ายนี้นะเป็นเมนูอะไรเนาะ ให้ พี่น้องติดตามนะครับรับรองว่าเป็นเมนูเด็ดแน่นอน ไปทำเมนูกัน ไปครับไป
ได้มาแบบ
แล้วดีอะไร
หายก็หายละ
อ่านหนักซึมตะกึ่ง
แสง
เป้หัวตี
รู้ไหม
ลูกลองกันดึงกัน ไหนเล่า
นี่
ไม่เหลือ
วันนี้นั่นเองครับเป็น เชฟเนาะวันนี้เนาะ
นี่ก็มีเจ้าน้อย อืมอืม
พวกกันหน่อย
ใส่นี่แก้เขากับ แต่ยังบ้านั่นทำที่
อ่ะครับพี่น้อง หลังจากเราแช่โซดาไปเนาะ
เรียบร้อย
ทิ้งไว้ประมาณสัก10 นาทีถึง15 นาทีนะครับ เราก็จะรินออกเนาะ พอดี เชฟเน่งเนาะ ไม่ค่อยสู้กล้องครับ ผมก็เลยต้องมาลงมือเอง <coughs> ก็ พริกลงก่อนครับ พริกป่นเนาะ วัตถุดิบมันไม่ครบเนาะก็ เท่าที่มีเนาะ ตามสโลแกนตามช่องนี่แหละครับมั่วซั่วนี่แหละ ต่อด้วย ชูรสครับ
5 บาท <laughs> เรื่อง
5 บาท
แต่เยอะอร่อยมาก
<laughs> แล้วก็ มะนาว
จะใครกันจะใครกันง่าย
ลงไป
แล้ว
ได้หมด
ใส่ก่อนแล้วได้หมดดิ
จะใส่อะไรก็ได้หมดนะครับไม่ต้องไปซีเรียสกับไอ้ ระดับขั้นตอนในการใส่เนาะ มันก็ ตะไคร้ครับ
ไม่เคยตีหรอกคนมันลบเลย
คนดูก่อน ยังไม่ได้ใส่เกลือนะ ใครที่เข้ามาดูก็ลองไปทำกินดูนะครับ ส่วนรสชาติชอบแบบไหนเนาะ ก็ ไปแต่งเติมเอาเองนะครับ
อุ้ยสอง
เกลือป่นครับเล็กน้อย
มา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 กินไม่ยากเอ้ย
โอ้ได้ กลับไปเป็นอย่างวะ
เห็นเป็นเค็มเลย
อืม
มีคนอะไร
ต่างมัน
โอ้ดับครัวในเหมือนกับ
รอ
เอาหน่อย
นี่ก่อนอีกนิดนึง น้องๆตำหนิ
เดี๋ยว
<laughs> มันจางจะเปื่อว่ะโอ้ยภาษากลางเรียกว่าอะไรวะเนี่ยจางจะเปื่อนี่ อะไรรสดีอ่ะมีอะไรก็ใส่ให้หมด
ส่งมาใช้มุก โอ้
อ่ะ มันดูแบบไม่ค่อยน่ากินนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มไปนี่ลงไปอีกนิดนึงเนาะ พริกแห้งครับ <laughs> ไม่ต้องไปซีเรียสนะตามช่องนะครับตามช่องเนาะ เดี๋ยวชิมดูก็รู้เองนะครับ
เอาเนาะ ไฟเนาะเนาะ
พริกแห้ง
เต็มแล้ว
ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับใส่ลงไปเนาะ เดี๋ยวชิมดูก่อน
แล้วเห็นไหม ที่เป็น
ชิมดูก่อนชิมดูก่อน ลองดูก่อน
เป็นมานานเนี่ยชอบเลย
เดี๋ยวให้ดูหน้าตาก่อนเนาะ มันก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหม เห็นนะครับ เดี๋ยวชิมดูก่อนเนาะ
เขียน
แก้ข้าวนิดนึงครับเนาะตอนเย็นเนาะ
จวดจวด
จวดๆนิดนึงเนาะเพราะว่ามันกินกับ